Dreambox ร่วมกับธนาคารกรุงศรี Presents
พวกเรา
พวกเราตัวแทนศิลปิน AF
ค่ะ
ตัวแทนไหมเรียกว่า
ครับมีใครบ้างครับ
<laughs> ไม่เรียกตัวแทน
มีใครบ้างครับบอกเลยดีกว่า
ผมนัทศักดาธรนะครับ
พริ้งค่ะ ลาซิสต้า A5 ค่ะ
ค่ะทับบี้ลาซิสตา A6 ค่ะ
ครับผมนัททิวครับ
แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้ต้องมีอีกหนึ่งคนนะครับมิวสิกแต่ว่าติดสอบครับผม
คือมิวสิกค่ะ พวกเรานะคะ นักแสดงจาก Fame the Musical ค่ะวันนี้เรามา
ครับผม แถลงข่าว
โชว์ในงานแถลงข่าวนะคะค่ะ
นะครับ
Fame the Musical นะคะละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องราวของเรียนที่มีอยู่จริงค่ะที่นิวยอร์กซิตี้นะคะ
ครับผม
New York High School of Performing Arts นะคะ
อืม
แล้วก็มีคนที่แบบว่าเหมือนเขา train คนที่ให้ไปเป็นเหมือนศิลปินอาชีพอะค่ะ ซึ่งก็มีหลายคนเนาะที่แบบประสบความสำเร็จจากโรงเรียนนี้อย่างเช่น
ครับ ใช่โรเบิร์ตเดนิโรเจนนิเฟอร์แอนิสตันน่าจะเป็นชื่อที่คุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับอืม
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
มีอีกหลายคนครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ ขอไปขุดคลังข้อมูลก่อน
มันก็เลยเหมือนว่าโรงเรียนนี้กลายเป็นว่าโดนขนานนามว่าโรงเรียน Fame โรงเรียนนี้ก็เลยโดนสร้างมาเป็นซีรีส์เป็นหนังมากมาย และที่สำคัญเขาก็โด่งดังมาจากละครเวทีค่ะ
อ่า
ละครเวทีบรอดเวย์และก็เกิดการผลิตซ้ำเพราะมันสามารถจุดไฟจุดประกายความฝันให้กับ คนที่รักในด้านศิลปะแบบนี้อะเนาะมาหลาย
ศิลปะ
ๆ ประเทศอะค่ะ จนตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นของคนไทยในที่สุดค่ะ เราก็ได้ทำแล้วนะคะ เราก็จะเป็น
คาเมนเดียสครับ
นักเรียนในโรงเรียนนี้นะคะ เริ่มจากคาเมนเดียสค่ะ
ค่ะ เก่งเกินหน้าซ่าเกินร้อยนะคะ คาเมนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
ไม่ค่อนข้างดีกว่าครับผมว่า
เขาเรียกว่าแรงที่สุดในโรงเรียนนี้แล้วค่ะ
แรงที่สุดในโรงเรียนเลย ก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่ะ อยากจะเป็นดาวเด่น อยากจะเป็นดารา แล้วก็อีโก้จัดจะไม่ค่อยฟังใคร ไม่ฟังครู เชื่อมั่นในตัวเองอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอยดูนะ อีกไม่นานนี่แหละ ชื่อฉันจะต้องดัง คอมเมนเอาเลยเอาเลย ชื่อฉันจะต้องอยู่บนป้ายไฟละครบรอดเวย์ป้ายชื่อหนังอัลบั้มเพลงสถานีวิทยุ ใครเห็นฉันที่ไหน ก็ต้องกรี๊ดดีใจ พวกเขาต้องพูดกันว่านั่นไงล่ะคาเมนไม่ได้อยู่ในหนัง ไม่ได้อยู่ในโอเปร่า แต่เป็นตัวจริงเลย โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ทุกคนช่างดีกับฉันเหลือเกินฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงได้หมด แล้วก็ต้องขอบคุณพระเจ้าด้วย ที่สร้างฉันมาให้รักขนาดนี้ ฉันมันรักในทุก
ผมรับบทเป็นชโลโมนะครับ ก็ชโลโมนี่เป็นคนที่มีความใฝ่ฝันอยากที่จะตั้งวงดนตรีนะครับ แล้วก็อยากที่จะลองที่จะตั้งดนตรีวงดนตรีร็อก แต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยคือพ่อเป็นนักไวโอลินที่มีชื่อเสียงดังมาก คือตอนเข้ามาในโรงเรียนเมสเซนบอมปุ๊บทุกคนจะรู้จักนามสกุลนี้ แล้วก็รู้เลยว่าเราเป็นลูกของนักไวโอลินที่แบบ ดังมากเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทุกคนจะคาดหวังกับเราเพียงแค่ว่าเราเป็นลูกของนักไวโอลินชื่อเสียงระดับโลก ไม่มีใครเคยมองชโลโมว่าเป็นชโลโมเลยนะครับ การเข้าโรงเรียนนี้ก็คือเหมือนมาทำความฝันให้ตัวเองให้เป็นจริง แล้วก็คำว่าชโลโมมันจะได้เกิดขึ้นมาในใจทุกคน ไม่ใช่แค่ว่าคนมองเราแล้วก็นึกถึงแค่ว่าอ๋อคนนี้ไงที่เป็นลูกของนักไวโอลินชื่อเสียงระดับโลกครับ
ใช่ค่ะ
โชโลโมแมสเซนบาร์
ผมเองครับ
ดีใจนะที่เธอมาเรียนที่นี่ ครูเป็นแฟนคลับของคุณพ่อเธอ
อ๋อดีใจครับ ที่ครูอยู่คนละฉากกับผม
เพราะนั่นคืออนาคต ของฉันและเธอ มาเธอวันพรุ่งนี้ เรารอเธอ
ด้วยความที่เขาอยากสร้างวงร็อกค่ะ
อ่า
เขาก็ต้องมีมือกลองที่เป็น rock and roll ค่ะพี่นัทพิงก็เลยได้เล่นเป็น Grace Lamb Chop ค่ะเป็นมือกลองในวงของชโลโมนะ
ครับผม
ครับเป็นเพื่อนสนิทกัน
คะ เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ
จริงๆเป็นสนิทกับพี่มิวสิกด้วยรับบทเป็นกูดี้นะ
ใช่ค่ะ ก็คือในวงเราจะมีกูดดี้ มีนัททิว มีพริงนะคะ ที่แบบต้อง
มีกูดี้มีนัททิวนะ
<laughs> มิวสิกโอเคค่ะ
อ่าโอเค
และพริ้งก็คือในเรื่องอะค่ะ ต้องรับบทเป็น Grace Lambchop ซึ่งต้องบอกเลยว่าพลิก character ทุกทาง เพราะว่า ในลาซิซ่าก็จะไฟๆหวานๆค่ะ
อืม
ในเรื่องนี้ต้องเป็นสาวห้าวค่ะ และที่สำคัญคือต้องตีกลองค่ะว่าเป็นนักเรียนดนตรีค่ะ แล้วก็ร็อกมาก แล้วก็จะให้ความสำคัญกับมิตรภาพ
อืม
นี่คอยให้กำลังใจคนนี้ตลอดนะคะ
ของนัทนะครับของนัทก็เป็นตัวละครที่ชื่อนิกนะครับก็เป็น
เอาไม่ใช่ไม่ได้เล่นเป็นครูไมเยอร์
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อ
นี่เล่นเรื่องกันหรือเปล่าครับเล่นเรื่องเดียวกัน
โอเคโอเค
อ่ะนิกนะครับนิกก็จะเป็นคนที่จริงจังมุ่งมั่นนิสัยคล้ายๆนัทเนี่ยแหละนะครับก็แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เหมือนมีผลงานด้านการแสดงมาก่อนจะเป็นในเชิงของโฆษณาทีวีก็จะมีคนแบบว่าจำหน้าเขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เลยค่ะจริงๆ
แต่ว่า
แล้วเขาคือดาราเลยค่ะ
<laughs> อะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพจริงๆเขาจะแบบว่าอินกับเชคสเปียร์อินกับบทละครพวกคลาสสิกคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะให้คนมองว่าเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งที่จะมากรี๊ดกราดไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตก็เลยมาเรียนที่นี่
นิโคลัสเพียซ่า
ครับ
นี่นิกผู้จัดการของเธอโทรมาหาครูเรื่องให้เธอไปออดิชั่น ฝากบอกเขาด้วยนะว่าครูไม่ใช่เลขาส่วนตัวของใคร
ขอโทษครับ
อยากฉันนั้นอยากสร้างฝัน อยากฉันนั้นอยากจะส่งพลังจากใจ ไม่อยากจะเป็นตัวตลกของใคร แต่ไรเพื่อความสำคัญ อยากฉันนั้นอยากสร้างฝัน
ฝากให้ทุกคนมาดูนะครับ ละครเวทีเรื่องนี้ Fame the Musical นะครับ เป็นการนำเอา Broadway the Musical ของอเมริกามาทำเป็นเวอร์ชันไทย ซึ่งมาตรฐานสากลที่พวกเราจะพยายามรักษาไว้ให้ได้ แล้วก็ทำให้ได้ดีในแบบของไทยเราเองเนี่ยนะครับ เชื่อว่าต้องไม่แพ้ชาติใดแน่นอนนะครับก็อยากจะให้มาพิสูจน์ฝีมือกันนะครับ
ในโลกค่ะ ใช่ค่ะสามารถ
เสียดาย ถ้าใครไม่มาก็เสียดายมากๆเพราะเราเล่นแค่ 9 รอบ
9 รอบเท่านั้น
9รอบเท่านั้น
9 รอบเท่านั้น
ค่ะที่สำคัญคือนะคะ สามารถดูข้อมูลได้ทาง bananabooking.com ค่ะ แล้วก็แสดงที่นี่นะคะ
ครับ
M Theater ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดือนกันยายนนี้นะคะ อย่าพลาดค่ะ ถ้าคุณรักคุณชอบและยังเชื่อในความฝัน และเชื่อในศิลปะและการเป็นศิลปินอาชีพนะคะ ก่อนตายต้องมาดูเรื่องนี้ให้ได้
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
โอ้โหพูดซะแบบว่า
บังคับว่ามาดู